ขยี้ตารัวๆ แม่นกน้อย อุไรพร ล่าสุดสวยแพงในลุคมาดาม เป็นอีกหนึ่งนักร้องเสียงอีสานอย่างแม่นกน้อย อุไรพร ที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จัก และเราก็จะได้เห็นภาพสวยๆของแม่นกน้อย ผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และในวันนี้เราจะพาไปส่องภาพเซตหนึ่งที่แม่นกน้อยได้ถูกแปลงโฉมโดยน้องฉัตร โดยน้องฉัตรสานฝันตัวเองให้เป็นจริง โดยสะบัดแปรงเนรมิตโฉมของแม่นกน้อย อุไรพร ให้เป็นสาวสวยแพง มาในลุคมาดาม ทั้งวิกผมสีทอง แต่งหน้าจัดเต็ม และชุดราตรีสีแดงฟูฟ่อง บอกเลยค่ะว่าลุคนี้ทำเอาแฟนเพลงเห็นแล้วจำเกือบแทบไม่ได้เลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com